กองทัพบกขอเชิญประชาชนร่วมในกิจกรรมโครงการปลุกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดิน วันพรุ่งนี้ถึง 16 ธันวาคมนะครับ ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ในงานกองทัพบกจัดให้มีนิทรรศการคนไทยรู้คุณแผ่นดิน ฉายหนังสั้นจากการประกวดหนังสั้นควบคู่ไปกับการนำเสนอผลงานทางวิชาการ โครงการที่เกี่ยวข้องกับการปลูกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดิน นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะยังจัดทำเว็บไซต์
www.kingsiam.com ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ สยาม SIAM ค่ะ แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชัน KingSiam ด้วย ให้ประชาชนทั่วไปเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ในเครือข่ายสังคมออนไลน์ค่ะ โพสต์ข้อความถ่ายรูปแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะ แอปพลิเคชัน KingSiam เนี่ยถูกออกแบบให้ประชาชนที่สนใจ สามารถจะปลูกต้นไม้แห่งความจงรักภักดีบำรุงรักษาต้นไม้ให้เจริญเติบโตตามกิจกรรมที่แต่ละท่านเข้าไปมีส่วนร่วม คือสามารถปลูกต้นไม้แห่งความภักดีผ่านทางแอปพลิเคชันนี้ได้ค่ะ ดาวน์โหลดมาใช้งานได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android นะคะ
อ้าว นี่ฮะแอปพลิเคชัน KingSiam นะครับ ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับตู้ชมฮะทั้งในระบบปฏิบัติการ iOS และก็ Android นะครับ